ส
สวัสดีครับ
วัสดีครับ เหมือนแบบสวัสดีครับคุณครูเลยอ่ะ อ่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
เอาดีๆอ่ะเร็วก็วันนี้ก็มารีวิวเกม Hit z road สำหรับเด็กๆนะครับว่าเด็กๆจะคิดยังไงสำหรับที่เล่นวันนี้
อันนั้นไม่ใช่ฮีซีโรสนะ
ก็ Hit C ตัว
ฮีท
C ตัว Z ก็คือตัว C ไงแล้วก็ ROAD
ฮีทเดอะโรด
Hit Z road
มันเขียนว่าเดอะโรดนะ
เออ
เอาอะไรหลักๆฮิตอะไรก็ฮิตไปเถอะ
อ่ะ <laughs> เอาความรู้สึกถามใครก่อนดีเอาวันนี้เล่นไปเป็นไงบ้างเอาริวก่อนความรู้สึกริวก่อน
ถามริวก่อน ไม่ค่อยสนุก
ไม่ค่อยสนุกเพราะอะไรเอาพูดได้เลยริวบอกว่าเล่นไปครึ่งครึ่ง เล่นไปครึ่งครึ่งกลางๆแล้วริวบอกริวอยากจะเลิกใช่ไหม ว่ามันริวเหลือแบบสองตัวใช่ป่ะเออแล้วริวก็บอกว่าอะไรอีก
สองตัวก็บวกได้
เอาความรู้สึกพูดเลยริวพูดเลยริวพูดก่อน หรือว่าให้โกพูดก่อน เอางั้นเริ่มจากพี่ใหญ่ก่อนดีกว่าเทียนหลงเทียนหลงรู้สึกเป็นไงบ้างเกมนี้
รู้สึกสำหรับผมรู้สึกสนุกผมชอบ
เป็น หา ไปเล่นคนเดียว
ชอบสนุกชอบเหรอ ชอบตรงไหนบ้างแล้วก็มีจุด
ชอบตรงมีความยากแล้วก็มีการประมูลสามารถเลือกได้ว่าเราสามารถประมูลได้
อ่า
ประมูลเพื่อเลือกเส้นทาง
เออ แล้วก็มันมีความยากใช่ไหม
แล้วก็แบบ ใช่แล้วก็พึ่งดวงเลยมันก็สนุกกับดวงลูกเต๋าอะ
เออดวงลูกเต๋าเยอะอยู่แต่ว่าถือว่าวันที่เราเล่นน่ะคลิปที่เราเล่นน่ะก็คือจินหลงโชคดีมากเลยเนาะ คนเดียวนี้ต่อย7ตัวบ้างต่อย6 ตัวบ้าง
ไม่ คนเดียวตอนนั้นหนูจำได้อ่ะคือหนูมีหนึ่งหนึ่งกับสองคนนะแล้วมันด่านมันก็ให้ตายไปเลยหนึ่งคนหนึ่งคนเดียวก็เลยต่อยซอมบี้ตายไป10
เออ
กว่าตัวเลยอะ
เออต่อยเป็นฝูงเลยตายเป็นฝูงเลย
แบบ เว็บแรกคนเดียวต่อยไปสี่เว็บที่สองอ่ะคือหนูแบบใช้สายฟ้าหลบหนึ่งครั้งแล้วก็ต่อยตายมาเลย
เออ อ่ะเอาเดี๋ยวให้เทียนหลงไอ้นี่ก่อนเทียนหลงพูดจะพูดอะไรอีกไหมเกมนี้สำหรับเกมนี้เทียนหลง
สนุกแต่ว่ายากไปหน่อยแต่ก็ชอบเล่นยาก
สนุก แต่ก็ชอบเนาะ
แล้วก็ชอบสไตล์ของเกมด้วยแบบสไตล์มันดูใช่
อ่ามันดูกล่องเก่าๆใช่ไหมแล้วก็แบบใช้ปากกา
แล้วก็แบบไอตัวเหรียญพวกสายฟ้าพวกกระสุนพวกถังน้ำมันอะมันดูแบบ มีสีสันดีอะ
ดูแบบมีสีสันมันเขาเรียกว่ามันแบบ
มันดูแบบ เข้ากับเกม
เออ มันเหมือนแบบครีเอทีฟอะเป็นฝาเบียร์ฝาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเป็นพวกลูกกระสุนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ อ่ะเรามาจินหลงบ้างจินหลงความรู้สึกเป็นไงเกมนี้
ผมว่ามันก็สนุกแหละแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบตามเหมือนริวเลยครับเพราะว่า เกมมันสนุกดีมันแบบแนวคือแบบเนี่ยกล่องมันเก่ามันเหมือนชวนให้อินไปแบบอยู่ในแบบโลกซอมบี้อ่ะ
โลกซอมบี้เออ
แล้วก็ ความท้าทาย มันก็ดีนะครับแต่ ไม่ชอบตรง เหมือนริวเลยครับ
ยากเกิน
มันยากเกินครับ
เออเออแต่ตอนที่เราเล่นเมื่อก่อนเนี้ย ยากกว่านี้อีกเนาะเพราะว่าตอนปาเล่นนี่ก็แทบจะแบบ
แล้วก็ผ่านมันได้
แบบ โอ้โหแบบคนตายแล้วกลายเป็นซอมบี้แล้วเล่นเอาชีวิตแบบโอ้โหซอมบี้โคตรเยอะ
เออ แล้ว คือถ้าเราตายขึ้นมาตัวเราจะกลายเป็นซอมบี้เพิ่มอีกตัวหนึ่งอะเล่นความยากของปลาแล้วก็แบบเราเล่นมาเกือบสี่ห้าตา นับได้เลยเนาะว่ามีคนชนะแค่แบบครั้งเดียวเองมั้งที่แบบมีรอดมาได้คนหนึ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่เคยตายสักครั้ง
มันแบบส่วนมากก็จะตายกัน หมดทุกคน
เกมนี้เหมือนมันไม่ได้จะแบบให้คนแบบนับแต้มมันสายเอาชีวิตรอดอ่ะ
<laughs> สายเอาชีวิตรอดพาพวก
แบบ แต้มจะน้อยแค่ไหนขอรอดก็ชนะเลย
ขอให้รอดก็มีโอกาสชนะแล้วเนาะอ่ะมาถึงผิงบ้างลองมาผิงว่าเกมนี้เป็นไงบ้างพูด
อืม
อ้าว
มันก็สนุก
มันก็สนุกทำไมผิงถึงบอกว่ามันก็สนุกอ่ะ ผิงชอบตรงไหนของมัน
ชอบตรง ประมูล
ชอบตรงการประมูลเหรอผิงก็เพิ่งรู้จักการประมูลครั้งแรกเลยเนาะเหมือนแบบว่าเป็นการแย่งกันว่าใครจะได้เลือกก่อนใช่ไหมอันนี้คือการประมูลเนาะก็ชอบตรงการประมูลแล้วมีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วเหมือนแบบว่าผิงเพิ่งเล่นเกมเนี้ยแบบเป็นประมูลเกมแรกมันก็เลยรู้สึกว่าเออว้าวดีแล้วเรื่องลูกเต๋าอะการทอยเนี้ยชอบไหม ก็ชอบเหมือนกันใช่ไหมลูกเต๋าเยอะดีใช่ป่ะอ่ะมีอะไรจะพูดเกี่ยวกับเกมนี้อีกไหม ไม่มีแล้วอ่ะเร็วว่าง เร็วจะพูดอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ อาร์ตชอบไหม ตอนปักเล่นมีตอนหนึ่งถ้าไปดูในคลิปจะมีตอนหนึ่งที่ริวบอกว่าการ์ดมันน่ากลัวใช่ป่ะ การ์ดมันรู้สึกว่าเหมือนซอมบี้อะอะไรเงี้ยป่ะใช่ไหมการ์ดมันดูไม่สดใสอะ
ก็ไม่ค่อยน่ากลัว
มันเหมือนคนจริงๆอะใช่ป่ะเออก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ตรงนั้นแต่ถ้าเป็นแบบว่าลูกตัว
ไม่ชอบตอนประมูล
อ๋อไม่ชอบตอนประมูลเพราะอะไรอะ
ทรัพยากรน้อยใช่ไหม
เหมือนเราริวก็เล่นเกมประมูลครั้งแรกเนาะเอาเข้ามาใกล้ๆเอาทำไมถึงไม่ชอบการประมูล ทำไมถึงไม่ชอบการประมูลก่อน
มันแย่งกัน
มันแย่งกันก็เหมือนเกมแย่งอาหารนะ
แย่งกันเดิน แต่ว่าแค่แย่งเยอะกว่า
คือมันแย่งกันแล้วแบบ
แล้วมันของน้อยลง
อ๋อแล้วมันของน้อยลง
ทรัพยากรมันมีน้อยไง
ก็เหมือนมันอัตคัดอะแล้วพอจะเดินไปเส้นทางไหนเราก็ไม่มีของไว้เล่นแล้วใช่ปะล่ะใช่ไหมก็เลยไม่ชอบเรื่องการแบบแข่งกันในการประมูลอะใช่ไหม เออแล้วพอประมูลริวหลังๆเหมือนริวจะประมูลได้คนสุดท้ายอะแล้วก็แบบไม่ได้เลือกเส้นทางอะ
กลัวของหมด
เออกลัวของหมดก็จะแบบให้คนอื่นประมูลไปก่อนสุดท้ายแล้วเราก็ได้เหมือนแบบไปได้ทางที่ยากที่สุดอย่างเงี้ยใช่ป่ะที่คนเขาไม่เอาแล้วอะแล้วก็มาถึงเราต้องเอาเพราะว่าเราไม่ได้ประมูลใช่ไหม
ริวจำได้เลยในคลิปอ่ะ
เออ นี่แหละมันคือกฎของการประมูลถ้าเราไม่ประมูลหรือว่าเราแบบเนี้ยแหละก็เอาไว้สอนริวได้ว่าเออเนี่ยการประมูลมันเป็นแบบนี้
ริว มาหนูจำได้ในคลิปที่แล้วอ่ะที่แบบ
เออ
ริวเล่นไปอ่ะแล้วริวอ่ะแบบ แบบไม่ประมูลเลยแล้วลูกกระสุนริวมีแค่อันเดียวมีสายฟ้าอันเดียวอะแล้วก็ไปกันสองคน
เออ เออเหมือนจินหลงเลย
แบบเล่นทางที่ ไปเล่นทางที่ยากสุดอะซอมบี้ห้าตัวริวผ่านได้แต่ตัวหลังๆหกตัวคือแบบริวคนเดียวอะแล้วแบบไม่เหลืออะไรเลยอะแบบลูกกระสุนก็ไม่เหลือทุกอย่างไม่เหลือแล้วริวคนเดียวอะ
เออ
แล้วริวเขาหลบไม่เก่งก็เลยโดนต่อยโดนซอมบี้งับ
สรุปว่าคลิปที่แล้วที่เล่นก็คือตายหมดทุกคนไม่มีใครผ่านไม่มีใครได้นับแต้มเลยเนาะเกมนี้อ่ะมาถึง ช่วงที่ให้คะแนนกันบ้างเกมนี้จริงๆผมรีวิวไว้แล้วนะครับก็ลองไปดูไปอ่านกันได้นะครับแต่มาดูคะแนนของเด็กๆที่จะให้เกี่ยวกับเกมนี้พยายามแบบว่าผิงเนี่ยก็เอามันไปรวมกับพวกเกมที่ผิงเคยเล่นมาแล้วผิงคิดว่ามันเนี่ยจะได้คะแนนประมาณเท่าไหร่กันเนาะอ่ะเทียนหลงว่าคะแนนประมาณเท่าไหร่ดี8เลยเหรอ8นี่ก็ถือว่าดีนะ
ผมชอบตอนนั้นผมชอบเอง
อ๋ออ่ะจินหลงอ่ะ
ห้า
5ครึ่งครึ่งเลยเนาะ
ครึ่งครึ่งวันนี้ครึ่งครึ่ง
เอ้ย ไอแสดงว่าไอ
ทำอาหาร
ครัวป่วนได้เยอะกว่านะ
อืม
อ่ะต่อไปผิงบ้าง
เร็วเร็วเร็ว
ผิงให้กี่คะแนน
หก
ได้6นะอ่ะตาริวเกมนี้กี่ริวให้กี่คะแนน
ห้าอุ้ยเหมือนกันเลยเหรอ
5 คะแนน 5คะแนนก็กลางๆแต่ไปค่อนข้างที่ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่เนาะ
ใช่
โอเคมันอัตคัดอ่ะ
แบบไม่ค่อยอยากเล่น
โอเค
แบบทรัพยากรโคตรอัตคัดแบบแค่จะขับรถรถจังเสียปังปังปุ้งอย่างเงี้ยเลย
อ๋อ เอออ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวลากันไปเท่านี้ครับก็
ผมต้องไปจัดการตุ๊กแกแล้ว
ครับงั้นบ๊ายบายครับแค่นี้ครับรีวิวสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ลงไปเร็ว ใครกล้าไป